วิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว สกุลเงินของ ยู เจ นะครับ สกุลเงิน ยู เจ นั้นตลาดนะครับ เปลี่ยนเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นนะครับ เกิดสัญญาณนะครับ CHoCH swing high ขึ้นไปได้นะครับ เปลี่ยนโครงสร้างแล้ว จึงให้ความสำคัญกับโซนแนว รับ swing low ด้านล่าง โซนรับนั้นนะครับ เรามองอยู่ที่โซนราคา หนึ่งสี่ห้าจุดหกศูนย์ถึงหนึ่งสี่สามจุดเก้าแปด นะครับโซนรับอยู่ด้านล่างนะครับโซนรับ swing low ดังนั้นกลยุทธ์ในการเทรดของเราคือเราจะรอสัญญาณแท่งเทียน พี เอ buy ที่โซนรับ เมื่อราคาลงมาถึงโซนรับนะครับ แล้วก็มีสัญญาณแท่งเทียนกับตัว พี เอ buy เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียนกับตัว พี เอ buy เราจะ buy กลับขึ้นไปนะครับ buy กลับขึ้นไปเก็บ ที พี ที่ราคา หนึ่งสี่เก้าจุดแปดสอง และวาง stop loss นั้นไว้ที่ราคา หนึ่งสี่สามจุดเก้าแปดหนึ่ง จุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของตัว ยู เจ ที่โซนแนวรับ swing low ด้านล่าง